นี่เด้อค่ะเฮากำลังจะย่างไปเอาไป แบกเอาหญ้ามาให้งัวนะคะ หญ้าที่ปลูกไว้ นี่ค่ะก็ก้อนนี้ ก้อนนี้นี่นี่ตัวนี้ก็เป็น หญ้าเนเปียค่ะปลูกไว้ก็บ่ได้ปลูกไว้หลายค่ะงัวก็มีโตเดียวค่ะ แต่ว่าหญ้าที่เฮาเกี่ยวให้งัวมื้อนี้นี่ก็คือ เป็นหญ้าที่เกิดเองค่ะหญ้านี่นี่ หญ้านำ น้ำมันดินนี่น้ำผืนนี่ที่เกิดเอาเอง นี่ค่ะหญ้าที่เฮาปลูกไว้นี่เฮาก็ใส่ใส่ฝุ่นใส่ขี้งัวอยู่ นี่นะคะ นี่ค่ะเข่งหญ้าเข่งหญ้าที่เฮาสิแบกไปให้งัวกินนะคะ แล้วสิทำการแบกไปเลยค่ะหนักเติบอยู่เด้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แบบหนักเลยแหละ มัน เกี่ยวใส่บักหลายนึงค่ะยัดยัดให้ ยัดให้แน่นๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบกเดี๋ยวจะทำการแบกไปให้งัวเลยเด้อ นี่แหละค่ะที่ตานี่เฮาก็สิเอาหญ้านี่ให้งัวกินนี่งัวเฮานี่ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ในของนี่ก็มีทั้งเฟื่องเฟื่องแห้งกับหญ้าสดค่ะเนี่ยมันสิกิน เยอะมาเยอะมา
บ่เห็นหัวบ่เห็นหัว
เห็นหัวอยู่บ่
บ่เออเห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้
อันนี้เดี๋ยวเขาจะเทมันกิน
อืม
นี่ค่ะ จังสีละ